นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
โดย นิติพลคลินิก สนับสนุนโดยวิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง Superstar College of Asia Latitude Condo a b a c บางนา Garnier Men Charcoal Black Foam โออิชิบุฟเฟ่
พื้นเพเป็นคนตลก
เป็นคนนิ่งๆเป็นคนนิ่งๆครับครับ
เป็นคนนิ่งๆเหรอ พี่ไม่ได้โง่นะครับ
ครับ ในบรรดา3 commentator เรากลัวท่านไหนมากที่สุดและเพราะอะไร
น่าจะเป็นพี่ก้องนะครับ
ทำไมครับ
เพราะพี่ก้องเขาแบบว่าเขานิยมคนหล่อแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราเอาความเตี้ยเข้าสู้ครับ
ไอ้อะ
คุณภูมิครับเขาบอกว่าเขาเป็นคนนิ่งๆ
ครับ
ยืนม้วนเหยียบกูหลายรอบเลย
ครับครับเรามาวันนี้เรื่องของหน้าตาเหมือนเราไม่ค่อยจะมั่นใจอยู่แล้ว แล้วเราจะเอาอะไรไปสู้กับเขาอะครับ
เราก็ต้องเอาความเป็นธรรมชาติของเราครับเอาความ entertaining ของเรา
ธรรมชาติลงโทษใช่ไหมครับ
ธรรมชาติลง
<laughs> ใช่ entertainer เป็น entertainer
ประมาณนั้นฮะ
อยากเห็นแล้วเริ่มอยากเห็น
ครับ
ผมเชื่อนะครับว่าวันนี้เนี่ยน้องก็ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์กลับบ้านแน่ครับ
โอ้ย ใจร้ายจังเลย
เล่น
ขึ้นวินผมไม่ว่า ผมกลัวว่าเจ้านี่จะไม่ได้ออกจากตู้เลย
ไปครับขอให้โชคดีครับสู้ๆครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราไปพบกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปค่ะ
ผมชื่อปันครับอายุ 23 ปีจบจากเอกสื่อสารการแสดงนิเทศศาสตร์จุฬาครับผมตอนนี้ก็เป็นฟรีแลนซ์ทางด้านการแสดงแล้วก็เป็นครูสอนภาษาจีนครับ大家好观众朋友们好欢迎你们到 Thailand's Most Famous สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand's Most Famous นะครับผมจะเอาความเตี้ยเข้าสู้ครับ <laughs> ในเมื่อทุกคนมาหล่อมาสวยกันหมดอะเราไม่มีไงเราก็ต้องหาอย่างอื่นมาเป็นจุดขายของเราตอนที่พี่เขาโทรมาบอกผมว่าเข้ารอบรายการนี้นะยินดีด้วยน้องได้เข้ารอบแล้ว ก็มาเจอเพื่อนๆได้ทำความรู้จักกับเพื่อนๆนะครับที่รายการนี้ก็มีความสุขครับเพื่อนทุกคนแบบว่าคือเป็นกันเองแล้วก็พยายามจะผูกมิตรต่อกันซึ่งกันและกันนะครับผมชอบที่แบบว่าคือทุกคนมองข้ามการแข่งขันเป็นอันดับหนึ่งไปอะไรเงี้ยครับเรามาอยู่ด้วยกันเรามาใช้ชีวิตด้วยกันเรามาเรียนรู้ด้วยกันอะไรเงี้ยผมชอบบรรยากาศตรงนี้มากถ้าเกิดว่าเชียร์ผมเนี่ยรับรองไม่เสียใจเพราะว่าผมจะทำให้ทุกคนมีความสุขให้ได้ และผมก็จะมีออร่าเปล่งประกายให้ทุกท่านได้เรียกว่าแสบตากันเลยทีเดียว
โอ้โห
ผมชอบคนนี้
พี่ก็อยากรู้ว่าเขาใช้ความสุขกับพี่ยังไง
เขาบอกเขาจะเอาความเตี้ยเข้าสู้
ผมได้เห็นโชว์ที่แบบสุดยอดแน่นอน ผมชอบคนนี้
เอางี้ค่ะดร.ขวัญใจช่วยทำการสแกนน้องด้วยค่ะ
ออร่า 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 คุณมีออร่าไหมดร.ขวัญใจสแกนดูก็รู้ว่าเจ้าหนุ่มคนนี้เป็นคนกตัญญูเพราะมันไม่ลืมตาแม่กตัญญูจริงๆถึงจะไม่หล่อมากแต่ท่ายากเขาเยอะส่วนสูง163อก 30.5 เอว 26.5 สะโพก 34 วันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะดังหรือจะดับก็ต้องขึ้นอยู่กับที่ commentator แล้ว
เฮ้ย
อย่างนี้ไม่พูดมาก พี่ให้ดังอ่ะ ขอดูหน่อยอยากดู
ผมว่าแค่ท่ายกขาอันเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ใจผมไปเต็มๆนะผมให้ดังครับ
เอาด็อกเตอร์ขวัญใจทำการเปิดประตูได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
ปันอายุเท่าไหร่จ๊ะ
23 ครับผม
มั่นใจแค่ไหนว่าจะทำให้พวกพี่มีความสุข
ถ้าผมมีความสุขผมเชื่อว่าคนดูมีความสุขครับ เราจะใช้ความเตี้ยและความตาตีของเราเป็นอาวุธ
เธอรู้ไหมว่าเธอแหกกฎของพวกพี่มากเลย
ครับไม่เป็นไรครับ
ยังจะมาบอกไม่เป็นไรอีก
อ่ะ
มันมีอะไรดีคะออร่าเราอยู่ตรงไหน
ออร่าของผมนะครับก็คงเป็นเนี่ยแหละครับความเป็นกันเองความเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยครับ เป็นมิตรกับทุกคนรักทุกคน
รักทุกคน
ครับผม
โอ้โห ตาเหมือนขีดอะไรไว้สักอย่าง เล็กนิดเดียวเองนะฮะ
อันนี้คือโตที่สุดเท่าที่ทำได้แล้ว
โตที่สุดแล้วเนาะ
ขอทำตาโตแบบสุดๆให้ดูทิ้งได้ไหมครับ
โอ้โหยากกว่าสอบเอนทรานอีก ครับผม
อยากดูโชว์แล้วครับ
โอเคพร้อมไหมคะ
พร้อมไหม
พร้อมครับผม
โอเค
มา
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับพร้อมหรือเปล่าครับผม โอ้ ว้าว เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันดันอยู่ในกรุงเมื่อความรักได้บังเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่าง เก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟน นั่งที่ซีนีเพล็กซ์เดินเล่นกันที่เซ็นทรัลเวิลด์
หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยมาในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมความรักที่ทรหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง
เดี๋ยวเมื่อกี้เตะโดนหัวตัวเองป่ะ
ใช่ แรงไปหน่อย
พี่บอกเลยว่า สนุกมาก
ขอบคุณครับ
ๆแล้วก็อย่างที่เธอบอกทำให้พี่มีความสุขมากๆเลย
ครับผม
เดี๋ยวพี่จะบอกก่อนว่าพี่จะเอาปันไปทำอะไร พี่ถาม
คือ เราจะมีปรัชญาอยู่ว่าการแสดงหนึ่งเรื่องเนี่ยไม่ได้มีแค่พระเอกกับนางเอกครับ ไม่ว่าจะเป็นละครหรือหนังหรืออะไรก็ตาม
อ่ะ พี่บอกปัน ปันมีโอกาสเป็นได้คือ คุณอาจจะเป็นแบบโน้ตอุดม
ดีครับ
ครับ
เป็นสุดยอดของ comedy เมืองไทย
ผมรักพี่เขามากครับ
แล้วพี่ก็เห็นแววว่าปันมีสิทธิ์เป็นได้พี่ปันดังค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนะก่อนอื่นขอถามก่อนถ้าฉีกขาเมื่อกี้เจ็บไหมคะ
ตอนฝึกเจ็บครับ
แล้วทำเมื่อกี้เจ็บไหมคะ
ก็ไม่เจ็บแล้วครับคือแลกมาด้วยหยาดน้ำตาครับ
โอ้โห
อ๋อครับ
2 ปีครับกว่าจะทำได้ครับ
ทำตาโตดูอีกทีที่ตาโต
ตาโตโอ้โห
โอ้โหมัน ภาพนี้จะเป็นภาพสุดท้ายตอนที่ผมนอนหลับฝัน ผมจะจำภาพนี้ได้แน่ๆครับ อ่ะก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าโชว์เมื่อกี้สนุกมาก
ขอบคุณครับ
สนุกสุดๆสุดยอดมาก แต่ว่านะครับ คือน้องปันเนี่ยสามารถ entertain ผู้คนได้อันนี้ไม่มีข้อสงสัยเลยแน่นอนครับทุกคนมีความสุข commentator ทุกคน happy คนดูทุกคนแบบสนุกสนาน แต่ว่าถ้าจะให้น้องปันเป็นพระเอก หรือว่าเป็นนักร้องอย่างเงี้ย พี่คิดว่ายังไม่ได้
ครับผม
ครับแต่ว่าสำหรับโชว์เมื่อกี้พี่รู้สึกซึ้งใจมากครับพี่รู้สึกดีใจมากที่ให้น้องปันออกมาเพราะว่า มันเติมเต็มความสนุกให้กับพี่ในค่ำคืนนี้ได้มากมาย
ครับขอบคุณ
ในวันนี้ครับแต่ว่าตอนนี้ต้องขอโทษจริงเพราะว่าพี่ต้องให้ดับครับ
ไม่เป็นไรครับ
ชอบการแสดงน้องปันมากเลยรู้สึกว่าคนที่จะทำแบบนี้ได้เนี่ยมันแบบมันเป็นสุดยอดนัก entertainer มาก ๆ เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องปันหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ชอบมากสนุกมากค่ะ แต่พี่แพมรู้สึกว่าน้องปันยังไม่ใช่ขวัญใจไทยแลนด์ณวันนี้นะคะ เพราะว่าจะให้น้องเป็นไปเป็นพระเอกก็คงไม่ได้ จะให้ไปเป็นศิลปินนักร้องก็ยังไม่เหมาะ ต้องมีเวทีใดเวทีหนึ่งเหมาะกับน้องปันแน่นอน เสียใจด้วยนะคะ พี่แพมให้ดับค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
แต่พี่จะรอดูการแสดงของปันต่อไปในเวทีอื่นนะ
ครับผม เย่เย่
สนุกดีครับ
รู้สึกเสียใจไหมครับที่กับ commentator ที่เราดับ
ก็มีบ้างครับนิดหนึ่งแต่ก็คือก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมันมาก ผมแค่มีความสุขกับการได้ทำให้คนดูมีความสุขก็โอเคแล้ว
และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของผู้เข้าแข่งขันนะครับ ที่เข้ามาทดสอบความสามารถกับเหล่า commentator ทั้ง 3 ท่านของเรา ช่วงหน้ากลับมาติดตามบทสรุปของผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านเข้ามาตลอด 3 สัปดาห์ งานนี้ใครจะดัง ใครจะดับ ช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
สนับสนุนโดย นิติพลคลินิก ไทย ประกันชีวิต กานิเย่เมน Charcoal Black Foam สาหร่ายทอดกรอบโอโนริ True Move H 3G Plus Nat B จาก Mega We Care Superstar College of Asia Latitude Condo a b a c บางนา Palladium World Shopping U2Pay TV Ice LED บริษัท Master Ad จำกัดมหาชน
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์